วันนี้พิทัศน์จะมาเล่าเรื่องหลอนๆตอนตามหาคนหายให้ฟังครับ ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องพิทัศน์ขออนุญาตเท้าความก่อนนะครับ เพื่อใครยังไม่ได้ติดตามข่าวก่อนหน้านี้นะ คือพอดีว่าแถวบ้านพิทัศน์ที่ตำบลตองคายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนี่มีคนหายครับชื่อป้าเจือ นางบุญเจือเอียดแก้วอายุหกสิบปีนะป้าเจือแกสูญไปแหลกวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา มาจนถึงปัจจุบันก็เจ็ดวันแล้วนะ คือช่วงที่แกสู้นั้นเขาเล่าว่าแกออกไปตัดยางหัวเช้าช่วงประมาณตีเจ็ดถึงสวนยางแกนโยข้างๆสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายก็คือสวนรุก ถ้าพิทัศน์เรียกกันพิทัศน์เรียกสวนรุกโยฟังทิศตะวันออกของสวนรุกพอดีสวนรุกอันจะมีเดินเทล้อมรอบสวนรุกใช่ไหมครับถึงฟังตาเดินปลาออกอันจะเป็นสวนยางแกถึงว่าเช้าวันนั้นนั้นที่เจ็ดได้ฝ่าเบิกว่างเลยแหละแกไปตัดยางถึงป้าเจือนแกลักษณะคล้ายๆอ่าคล้ายๆอัลไซเมอร์น้อยๆกันเดินได้ก็ไม่ไกลชับถึงเสียงว่าแกตัดยางแล้วแกรู้สึกว่าลบบานไม่ตก ก็พอดีกบคอบส่วนรุกฟังตาเดินตอกอันมีวัยรุ่นมาห้าหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่พอดีกาป้าเจือเดินออกมาบนเดินแล้วก็มาเรียกโบวัยรุ่นนั่นแหละประมาณสามสี่คนนะวัยรุ่นมาห้าหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่กาป้าเจือเรียก ลูกเบา ไปส่งปลาที่บ้านที่ที่ บ้านกับสวนยางแกนถ้าเดินตัดทองนั้นน่าจะประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะ ถึงกับลูกบ่าวว่ามันปื้อปลาลบบานไม่โตกเอออะไรแบบนั้นเลยนะ ป้าเจือก็บอกว่าเออปลาลบบานไม่โตกแล้วกาโบวัยรุ่นก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปลาคราวนี้แป๊บเดี๋ยวผมไปเก็บก้องก่อนก้องอยู่ด้านในกาโบวัยรุ่นนั้นหันหลังลบไปเก็บของในช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่วิหันหลังลบมาเลยป้าเจือแก ซูนไปแล้ว คือถ้าคนในวัยนั้นในช่วงเวลาแก่นั้นนั้นคงเดินไปไหนได้ไม่ไกลหรอกแต่ว่านี่พอหันหลังลบมาเลย แกซูนไปแล้ว ไม่มีเสียงแซกซากแซกซากที่เดินไปเลยคือมันว่าอยู่ๆแกก็ซูนไปนี่ นั่นแหละครับคือครั้งล่าสุดที่มีคนพบเห็นป้าเจือนะประมาณที่แปดหัวเช้าของวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาอัปเดตข่าวล่าสุดที่พิทัศน์นางลาวตอนนี้คือค่ำของวันที่สิบห้ามีนาคมวันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เจ็ดวันแล้ว ป้าเจือซูนไปเจ็ดวันแล้วครับ เอฟ ซี ใครได้เลขคลิปนี้นะเพื่อว่ายังไม่ได้ติดตามข่าวที่พิทัศน์ไปช่วยก่อนห้าก่อนหน้านี้ก็รบกวนช่วยกระจายข่าววันที่นะครับนะช่วยแชร์ต่อช่วยบอกต่อที่เพื่อว่ามีหน่วยงานไหนหรือว่าบุคคลไหนที่อยากจะช่วยเหลือทางครอบครัวของผู้สูญหายนะก็สามารถไปช่วยเหลือกันได้เพราะว่าตอนนี้ญาติผู้สูญหายและก็ชาวบ้านก็ช่วยกันห้ากันอยู่นะปัจจุบันวันนี้พิทัศน์โทรไปหาพี่แมวน้องของป้าเจือถามว่าเจอร่องรอยได้มั้งพี่แมวพี่แมวว่าครับเหมือนเดิมน้องตาเด้อไม่เจออะไร นั่นแหละครับคือช่วงเวลาล่าสุดที่เจอป้าเจือนะครับนะ ซึ่งการหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็ระดมหากันทั้งวันทั้งคืนเลยในช่วงวันสองวันแรกนะหาตั้งกลางวันกลางคืนก็ไม่พบมาจนถึงปัจจุบันวันที่เจ็ดแล้วก็ยังไร้วี่แววครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่เขาหาป้าเจือกันนั้นไล่ๆกลุ่มไล่ๆชุดนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์หลอนๆที่จุดไปห้ามาเล่าให้พี่ทัศน์ฟังครับประมาณสองสามเรื่องที่เป็นเหตุการณ์แปลกๆและก็อยากจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันและก็ช่วยวิเคราะห์กันทีนะครับนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในป่าสวนรุก ก่อนอื่นพี่ทัศน์ขอย้อนลบไปแหลกสมัยอดีตนิดนึงนะสวนรุกนี่ครับเป็นพื้นป่าประมาณ สองพันหกร้อย ไร่แต่เป็นพื้นป่าดิบชื้นผสมกับป่าพลูเล็กน้อย ซึ่งการในสมัยโบราณนั้นที่พอหลายกว้างแล้วก็โปหลายกว้างนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจ้าเถเจ้าทางของสวนรุกนั้นเขาเรียกว่า ทวดโตมาด หรือว่าช่างมาดเหตุผลที่เรียกช่างนั้นก็คือแกเป็นช่างตีเหล็กซึ่งว่าเป็นเหมือนครูหมอเหล็กของคนตีเหล็กในยุคสมัยหลังๆนั้นครับเขาเรียกว่าทวดโตมาดฝั่งเนินเขาแต่เป็นเนินเขาเดียวที่ไม่สูงมากของสวนรุกโยทางฝั่งทิศใต้สุดของสวนรุกเลยก็คือแดนต่อกับวัดชัยภูมิสถิตหรือว่าวัดตองขายตรงนั้นนะนะก็มีอยู่ลูกควนเดียวซึ่งก็ล่าของตัวโตมาดนั้นคนแต่แรกว่าโยบนจอมกวนนั่นแหละโยบนจอมกวนของควนโตมาดที่เขาเรียกมาจนถึงปัจจุบันนั่นนะครับนะพี่แมวลาวให้กว้างกับพี่แมวนี่เป็นน้องชายของป้าเจือประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองของการสูญหายตรงนั้นเลยครับพี่แมวกับคณะประมาณสิบห้าคนก็คือเขาจะปูพรมกันเลยสมมติว่ามีสองทีมทีมละสิบห้าคนทีมหนึ่งไปโยโซนติดใต้ทีมหนึ่งไปโยโซนติดเหนือคือปูพรมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ซึ่งป่ามันเป็นป่าค่อนข้างรกทึบนะเดี๋ยวพิทัศน์ขึ้นภาพอินเสิร์ตให้เลยนะครับนะป่าที่พิทัศน์และก็ทีมงานไปช่วยกันห้าวันก่อนนะคือเท่าวันไม้เลื่อยนี่ต้องใช้ปลาตั้งไปก่อนไม่งั้นเดินไม่ได้คือป่าเป็นป่ารกป่าดิบมากซึ่งถ้าว่าเรามองว่าป้าเจือแบบเดินลงเข้าไปในป่าจริงๆงั้นมันก็เป็นอะไรที่สาหัสสากันมาขนาดเราใจชายเข้าไปเดินก็ยังรู้สึกว่าลำบากเลยนะช่วงวันสองวันแรกนั้นจะเป็นการห้าที่บูนักช่วงนั้นพี่แม่ว่าห้าทั้งวันทั้งคืนเลยไม่พักกันเลยประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองนี่แหละครับพี่แมวและก็คณะประมาณสิบห้าคนนะห้ากันจนค่ำกลับไปจนถึงดึกเลยแหละประมาณตีสิบเอ็ดตีสิบสองนะถ้าจำไม่ผิดพี่แม่ว่าแกเดินไปในโซนที่เป็นใจกลางของสวนรุกเลยซึ่งใจกลางสวนรุกนั้นจะมีต้นไทรซ้ำค่าอยู่หรือว่าไทรซ้ำเศร้านะซึ่งนึกแรกไปกลางคืนไปสิบห้าคนเกียงคนดวงกันพี่แมวเข้ามาจากฝั่งอุทยานนั้นครับเดินเข้าไปในใจกลางของสวนรุกอันประมาณสิบห้าคนกะเกียงขาดอ้วนทุกคนแล้วนะก็เดินเข้าไปที่จุดไม้ก็คือที่ต้นไทรหรือว่าที่ในบริเวณนั้นรอบๆนั้นนั่นนะก็เดินกันครับเดินตามหลังกันไปแล้วเห็นว่าป่าตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะรกก็จนว่าเข้าไปจุดที่ว่าลึกมันจะมี ต้นไทรต้นนั้นแหละ ในโซนบริเวณนั้นแหละแต่พี่ทัศน์ไม่แน่ใจว่าอยู่ใต้ต้นไทรหรือว่าใต้ต้นอะไรนะแต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้เหตุการณ์ที่เขาพบอันนะซึ่งว่าพี่แมวกับทีมงานคณะสิบห้าคนเดินกันไปพอเดินก้าวไปปั๊บ แซงเกียงขาดวัวนี่ ซองไปเห็นลักษณะ คนผู้หญิง รูปพรรณสันฐานคล้ายๆกับป้าเจือ หนังหันหลังอยู่ อาร์ เอฟ ซี จินตนาการภาพตามนะครับช็อตนี้ ช็อตเด็ด ในป่าที่รกทึบกลางคืนดึกสงัดเดินไปตามหาคนหาย ก้าวไปในป่าลึกแล้วไปเจอ ผู้หญิงไกลๆคนที่สูญหายหนังหันหลังอยู่ อยู่ใต้โคนไม้ พี่แมวและก็ทีมงานสิบห้าคนนั้น เห็นกันหมด ก็ทุกคนก็เป้งเกียงไปร่วมเตบุคคลปริศนาคนนั้นแหละก็ทีนี้เสียงว่าไม่โรใกล้และเรียกขึ้น พี่เจือ พี่เจือ หนังหันหลังอยู่นะซึ่งแกก่อยๆอันนาลบไปเลยคนที่เรียกว่าเนี่ยพออันนาลบไปปั๊บทุกคนที่เห็นนั้นสตันไปเลยเพราะว่าหน้าไม่มีตาไม่มีมูกไม่มีปากหน้าเบ้อไปเลย นึกภาพออกไหมครับ เจ้งว่าทุกคนพอเห็นปนั้นปั๊บก็จะงักช่วยแก้นกันมั่งอันนาเล่กันก็จวนกันอยากก่อไม่จวนลบกันแล้วนะอยากก่อต้อยก่อนต้อยก่อนก็ทีนี้ทุกคนก็ค่อยๆต้อยไม่ได้เล่นนะต้อยไปด้วยกันนั่นแหละตั้งสิบห้าคนสิบห้าคนเห็นทั้งหมดถ้าว่าเห็นอยู่คนเดียวเนี่ยนี่เราอาจจะสันนิษฐานไปในลักษณะของการตาฟาดใดใช่ไหมครับแต่นี่สิบห้าคนประมาณสามสิบลูกตาเห็นเม็ด เห็นเหมือนกันเลยก็คือนั้นเสียกวันเล็กน้อยจุดก่อนหน้าก็คืนนั้นนะคือลบไปปักป้อนปักไรกัน ถึงกายโยมาอีกวันสองวันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งราว ทุกคนโบหยัดหยาดลงความเห็นกันว่าให้ไปนิมนต์พระมาครับพระรูปหนึ่งแล้วก็เป็นฆราวาสรูปนึงครับทราบว่านะเป็นพระวัดในระแวกของตำบลทองขายนี่แหละ คือเป็นพระเกจิเลยแหละครับถือว่าเป็นเกจิท่านหนึ่งที่มีความรู้มากแกสามารถทำพิธีในการเปิดป่าปิดป่าข้อเจ้าที่เจ้าทางไรได้นะ ก็นิมนต์มาครับนิมนต์มาแล้วก็ไปทำพิธีในช่วงค่ำของคืนวันที่สองหรือว่าวันที่สามไม่แน่ใจนะของการสูญหายอัน ซึ่งก็ไปทำพิธีเทสำนักสงฆ์ร้าง ในพื้นที่สวนรุกอันมีสำนักสงฆ์ร้างก็คือสำนักสงฆ์คลองลำเลียง ซึ่งตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกตาเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าสำนักสงฆ์เก่าอยู่ในเขตของสวนรุก ก็กลางคืนละแหละประมาณตีสิบตีสิบเอ็ดปีแมวแล้วครับปีแมวน้องบ่าวก้องปะเจียก็นำทีมไปจุดโตบจุดได้เพราะว่าที่สำนักสงฆ์คลองลำเลียงนั้นมีปลาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่เด็กก็คือตาล่วงพองปัจจุบันตาล่วงพองก็ยังมีสังขารอยู่ในโลงแก้วอยู่ให้เห็นนะครับที่วัดคลองลำเลียงนี่ ก็ไปจุดธูปจุดเทียนบอกตาล่วงพองก่อนว่าเรามาทำพิธีโน่นพิธีนี้นะเพื่อตามหาคนให้ให้ตาล่วงพองจะดลบันดาลให้ได้พบได้เจอได้เป็นนั้นเลยนะ แกเล่าให้ฟังว่าพระรูปหนึ่งกับฆราวาสนั่งอยู่แล้วก็ทำพิธีอะไรบางอย่างซึ่งมีการจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ตั้งมากตั้งพลูอะไรประมาณนั้นนั่นนะก็มีการบนบานศาลกล่าวกันเพื่อที่จะเปิดทางให้ได้พบป้าเจือนะครับทีนี้จังหวะพอทำพิธีเสร็จนั้นพระกับฆราวาสบอกลูกทีมเตะไปคืนนั้นนั้นประมาณสิบห้าคนแล้วจุดปีแมวก็ก็ว่าไปเดินไปตานั้นคนจูนอยู่ปลานั้นก็คือบักหน้าไปติดนั่นเลย จังหวะพอเดินได้ไม่กี่ก้าวเปิดเกียงกาดอ้ว ปึ้งไม่รู้มาแต่ไหน เปิดเกียงไม่ได้เลยนี่ของปึ้งมันจอบมาแต่ดวงไฟใช่ไหมคือปึ้งมาเต็มหมดนี่ทุกคนที่เปิดไฟนี่ปึ้งมาตอมต่างๆที่ว่าในบริเวณนั้นนั้นไปเล่ในตอนกลางวันหลังจากนั้นไม่มีรังผึ้งแม้แต่รังเดียวแต่ว่าคืนนั้นไม่รู้มาแต่ไหนแจ้งว่าตกใจกันคนที่ห้าแม่คนตรงจ้าแม่ทุกคนที่ไปในวันนั้นนั้นตกใจกันเกือบทุกคนจนว่าไปหน้าต่อไม่ได้ถอยหลังลบ ถอยหลังลบซึ่งมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องนึงก็คือ พอออกมาจากเขตวัดตรงนั้น ไอ้ที่ความเจ็บปวดที่ตกปึ้งใจตามหน้าตามตานี่ให้เป็นปลิดทิ้งเลย ตอนตกใจเจ็บอย่างแรงเจ็บแบบว่าอยู่ไม่ติด พอออกมาจากป่าออกมาจากวัดตรงนั้นให้เลย แล้วก็ตื่นมาหัวเช้าไม่มีร่องรอยของการตกปึ้งใจแม้แต่คนเดียวทุกคนให้เป็นปกติหมดแล้วก็ มาช่วยกันตามหาป้าเจือเหมือนเดิม นั่นแหละครับนี่คือเรื่องแปลกๆนะให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์กันที่ซึ่งปีแมวให้พ้นว่าแต่แรกงั้นจังว่าตาล่วงพ่องั้น แกเป็นปลาเทเกจิมีวิชาความรู้มาก ทรัพย์สินมีค่าได้ก็ตามที่อยู่ในบริเวณวัดนั้นไม่มีใครห้านไปเตะเลยของแกคือตั้งไม่ได้ตั้งต้นต้นไปเลยไม่มีใครห้านลักแจ้งว่าถ้าใครลักนี่ต้องเอาไม้ลบทุกคนเลยนะซึ่งอันนี้ก็สันนิษฐานไปนะว่าไม่รู้เกี่ยวกับตาล่วงพองไม้ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันครับเป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันเรื่องนี้ ในช่วงเวลานั้นนั้นทางญาติญาติผู้สูญหายเรียกว่าเอากันทุกทางแล้วครับทางด้านการค้นหาลงพื้นที่และการในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์มันนี่ไม่พ้นนะนะของบันนี้ในประเทศไทยหรือว่าในภาคใต้บ้านเรากัน ก็ไปนิมนต์พระมาแล้วครับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่มีวิชาความรู้มากรูปหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในแถบตำบลใกล้เคียงนี่แหละ ก็ไปนิมนต์พระท่านนั้นมานะแล้วก็ไปทำพิธีบริเวณครอบครอบของส่วนรุกนะครับซึ่งรายละเอียดของพิธีนี้พี่ทัศน์ไม่แน่ใจนะครับนะไม่ได้สอบถามตรงนี้มา เหตุการณ์ที่เกิดในครั้งนั้นคือ พอพระท่านทำพิธีใช่ไหมครับพอทำพิธีเสร็จแกก็ยกขึ้นแล้วก็เรียกว่าแกเดินเข้าไปเดินก้าวไปบากหน้าตรงไปเลยนี่เหมือนกับว่าท่านโรจุดมุ่งหมายว่าไปตรงไหนอะไรประมาณนั้นเลยคือเหมือนเหมือนโรปะเจือหนังอยู่ตรงนี้ กระบากหน้าตรงไปเลยตั้งๆที่ว่าท่านไม่เคยเข้าในสวนรุกเลยนะเหมือนว่าท่านเห็นว่านี่หนังอยู่ตรงนี้หนังอยู่ใต้โคนไม้ตรงนี้ แกก็เดินตรงไปเลยแล้วก็มีชาวบ้านหยาดๆเดินตามหลังไปเป็นขบวนไปเลย พอแกเดินไปใช่ไหมแกเดินไปตึงพอไปตึงต้นไม้ต้นต้นใหญ่อันที่คิดไว้เป็นจุดไม้อันแกว่าอือย้ายแล้วเรา ยายเราถึงกับอันหน้าไปเอิ้นเราอันหน้าไปเอิ้นถึงก็เดินไปตรงเอิ้นเราพอไปตรงนู้นปั๊บพอไปตึงจุดไม้แกว่าอือยายเลยเรา ยายเราก็เดินไปจุดเอิ้นเรา เสียงว่ามีอยู่จังหวะหนึ่งเตทานกำลังเดินอยู่นะ พอเดินเดินปั๊บ เสียงว่าเบิดเลยนี่คือมันกลางวันเป็นกลางคืนใช่นะคืออันนี้พระท่านนั้นแกแกสัมผัสได้คนเดียวแกเห็นได้คนเดียวนะว่าไอ้เทวันเตียงเตียงแจงแจงเว้งเว้งนี่ กลับกลายเป็นเบิดเนี่ยเหมือนปิดตาเนี่ยเลยเหมือนปิดตาต่างๆที่ลืมตาอยู่นี่ แกก็หยุดทีนี่พอหยุดปั๊บแกว่าอือเบิดมันแล้วเบิดมันแล้วไปต่อไม่ได้แล้วเหมือนกับว่ามีอะไรมาสกัดกันนั่นแหละ ก็ต้อยก่อนต้อยตับ นั่นก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่แปลกๆซึ่งไล่ๆร่างทรงไล่ๆคนที่ช่วยนะเขาบอกว่าป้าเจือนแบบว่าเหมือนไปอยู่อีกมิตินึงประมาณคล้ายๆเมืองลับแลอะไรประมาณนั้นแหละวันนั้นวันที่พิทัศน์ไปช่วยคนห้าทีมงานนั้นมีเหมือนร่างทรงคนนึงนะเดินทางมาจากกระบี่ ก็มานั่งทำพิธีพิทัศน์ก็ได้ไปนั่งแล่อยู่พอดีพอตรงมาปั๊บก็แกนั่งตรงหันหน้าไปประตอกคือหันหน้าไปตาทวนรุกอันนะนั่งตรงข้างเรือนนี้ข้างเรือนป้าเจือน พอตรงตรงปั๊บ ก็วัวเลยพอวัวกันปั๊บก็หยาดหยาดตามว่าช่วยตีตาตรวจเออปันโนปันนี่ใช่ไหมตำเปลือยได้ได้พบได้ได้ปะนั้นเลย ร่างตรงว่า กูช่วยไม่ได้หรอกเออมันใหญ่ว่ากูเลยจังวะ มันใหญ่ว่ากูเลยจังวะ นึกออกไหมครับคือเหมือนว่าสิ่งที่ครอบงำป้าเจืออยู่นั่นคือคือใหญ่ว่าแกเลยแกไม่ได้เต่าปะนั้นเลยถ้าเป็นการรบกันนั้นคือแกไม่ได้เต่า ก็ไม่ติดตำปลือกันนะว่าต้อยตับกัน ซึ่งก็มีอีกเหตุการณ์นึงครับที่น้องกูภัยนะน้องนี่เป็น เอฟ ซี ไม่ขึ้นเข้าลงเลกัน ก็เล่าให้พิทัศน์ฟังคร่าวๆนะแจ้งว่าไปห้ากันแหละ ไปห้าน่าจะเป็นกลางคืนนะนี่ไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกลางคืนซึ่งก็เดินไปห้าประมาณสิบคนเป็นในทีมของกูภัยนะครับนะซึ่งว่าพอเดินไปปั๊บเข้าไปในป่าลึกกัน ได้ยินมันคนเดินตามมาตลอดทางเลย ดังแจ๊ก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 พอยึดเสียงกันก็ยึด ทุกคนนะมาเดินรวมกันหมดแล้วทุกคนได้ยินหมดแล้วซึ่งก็รู้สึกคนลุกคนชันกันทุกคนแล้วแหละก็ทีนี้ก็เดินไปพอเดินไปปั๊บได้ยินแจ๊ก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 เดินหักไม้มามั่งเหยียบกิ่งไม้มาโป้งปังโป้งปังตามหลังมาพอยึด ปลานูยึดเรา พอเดินปลานูก็เดิน แต่ว่าตลอดเวลาที่เดินคนหน้าในป่าได้ยินเสียงคนเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละครับคือเรื่องแปลกๆนะจนมาถึงปัจจุบัน วันที่สิบห้ามีนาคมวันที่เจ็ดแล้วก็ยังไม่เจอป้าเจือนะครับอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับญาติญาติแล้วก็ทีมคนห้าทุกๆทีมทุกๆคนนะครับนะ แล้วก็ถ้าว่าเรามองในเรื่องของไสยศาสตร์นะในพื้นที่ไหนแต่ว่ามีหมอดีๆที่เขาอยากช่วยเหลือนะ มาช่วยที่นะครับ เพราะว่ายังไม่เจอใครติดต่อก่อนครับแต่แต่ส่วนรุกได้ที่คือต้องเอาสิ่งแต่ว่าใหญ่ว่านั้นมาต่อรองนะเพื่อที่จะได้ ได้เจอป้าเจือนะครับ อันนี้เรามองในมุมของไสยศาสตร์นะ หรือว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่อยากจะมาช่วยค้นหาหรือว่าอยากจะมาช่วย support ในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของน้ำดื่มอะไรต่างๆนะก็ไปช่วยกันได้ครับประสานมาทางผมก็ได้เดี๋ยวผมจะให้เบอร์หยัดหยาดนะครับเช่นว่าวันนั้นตอนส่งกันอันนี้เราย้อนลบไปนิดนึงตอนส่งกันเขาตามว่าป้าเจือไปอยู่ไหน กาตานูรังตรงว่า อยู่แก่ๆนี่แหละลูกเออ อยู่แก่ๆนี่ไม่ไปไหนไกลกันแก่ๆกับตีจูนนั่นแหละจึงชวนลุกช่องปันนกรอยไหลเดินกันเตียนแล้วตึงรางตรงว่านี่อยู่แก่ๆนี่คือในบริเวณแก่ๆนะว่าเป็นเตือกแล้วถ้าเป็นดูก้นนี่ตอนนี้เป็นเตือกแล้วแต่อันนี้เป็นดูแรง อยู่แก่ๆนี่แล้วมันได้โยปลือกินปลือตัว ตัวว่าไม่ต้องก้องใจมันตา มันกินดีว่าบูดรู้เลยจังวะ ไปกินอยู่เมืองไหนครับ เอออันนี้น่าน่าคิดนะนะ ไม่รู้ไปอยู่เมืองไหนบางทีแกอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในสิ่งที่เลวร้ายก็ได้อาจจะเป็นสิ่งดีๆในอีกมิตินึงนะ สมมติว่าเมืองลับแลแบบนี้เมืองลับแลก็เป็นเมืองที่คนก็คือไม่ใช่ว่าคนเลวร้ายไรนะแต่เป็นเมืองอีกมิตินึงก็ถ้าไปอยู่ในเมืองนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะว่าอยู่ดีกินดีนะ วันนั้นเป็นวันที่ห้าที่พิทัศน์ไปยืนฟังร่างทรงย้อน ร่างทรงว่าจักจ้องวันเลยเหรอเออ ก็เอาไปเจ็ดวัน วันนี้วันที่เจ็ดแล้วครับ ตัวปีแมวหรือวันเย็นมันปื้อมั้งกับปีแมวน้องปะเจือนนะ เหมือนเดิมน้องตัดเออ ไม่ปบได้เลย วันที่เจ็ดของการจูนให้ก็ยังไม่มีวีแววนะครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่คนห้านะครับนะและใครอยากจะช่วยเหลืออะไรต่างๆช่วย support นะก็ช่วยได้เลยครับตรงนี้นะประสานมาทางผมก็ได้เดี๋ยวพิทัศน์คอยประสานไปให้นะรายละเอียดอื่นๆครับเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเรื่องของการสูญหายนะครับนะเดี๋ยวพิทัศน์คอยมาอัปเดตและมาแจ้งข่าวให้ทางเพจอีกทีนะเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นญาติญาติกันเพจนี่อยู่ในหมู่บ้านเดียวพิทัศน์เลยตำบลตองไข่อำเภอยานตะขาวจังหวัดตรังนะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องแปลกๆคอยมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับนะเพื่อว่ามีเลยเพื่อว่ามีคนเจอเลยนะ เดี๋ยวรอควังครับรอควังข้าวการอัปเดตการทุนให้ของนางบุญเจือเอียดแก้วนะครับป้าเจือนะให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ครับทีมก่อนหน้าและก็ญาติผู้สูญหายด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ